โอ้ ในที่สุดนะฮะทองคำได้เวลาฟื้นตัวกลับขึ้นมาและตอนนี้กำลังวิ่งเข้าใกล้ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ตัวช่วยมาเด็ดๆเลยนะฮะจีนตัดสินใจกลับลำเข้ามาซื้อทองคำเพิ่มครับท่านผู้ชมครับราคาทองคำนิวยอร์กในสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อคืนก็ถือว่าได้ปัจจัยบวกเข้าชิ่งขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับทำให้ราคาทองคำนั้นปรากฏว่าเพิ่มขึ้นสองวันติดต่อกันเลยนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาทองคำนิวยอร์กสหรัฐโดยเฉพาะ gold spot ส่งมอบทันทีนั้นขึ้น ยี่สิบเก้าเหรียญแปดเซนต์ต่อออนซ์ครับทำให้ราคาขึ้นปิดเหนือ สองพันหกร้อยหกสิบห้าเหรียญสามสิบเก้าเซนต์ต่อออนซ์ก็ขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์รวมสองวันติดเนี่ย gold spot ขึ้นมาทั้งหมด สามสิบหกเหรียญเจ็ดสิบแปดเซนต์แล้วนะครับเท่ากับบวก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะดูให้จบเลย Gold Future เมื่อคืนก็ขึ้นใช้ได้ฮะ ยี่สิบแปดเหรียญแปดสิบเซนต์ปิดไปที่ สองพันหกร้อยแปดสิบแปดเหรียญสี่สิบเซนต์เท่ากับ Gold Future ก็ขึ้นสองวันติดฮะ สามสิบสี่เหรียญเก้าสิบเซนต์ต่อออนซ์หรือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอยากให้ดูที่ Gold Future นิดหนึ่งครับเพราะว่าราคาทองคำส่งมอบล่วงหน้า Gold Future ที่นิวยอร์กนั้นเหลืออีกเพียงแค่ประมาณเหรียญเศษๆก็จะปิด สองพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับเมื่อคืนปรากฏว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะฮะทุกคนตอนนี้กำลังพุ่งเป้าหมายไปว่าเหลือเวลาอีกเพียงแค่ประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบ กว่าวันเท่านั้นจะถึงสิ้นเดือนของธันวาคมจบสิ้นปีนี้จะยังมีปัจจัยบวกแรงส่งอะไรที่จะดันราคาทองคำนั้นขอ new high อีกสักครั้งได้ไหมภายในช่วงประมาณอีก ยี่สิบ วันข้างหน้าหรืออาจจะใกล้ new high ก็ได้หรืออาจจะเสมอ new high ก็ได้อยากเห็นอีกสักรอบหลังจากที่ สามสิบ ตุลาคมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่คนลงทุนทองคำทั่วโลกได้เห็น สองพันแปดร้อยแปดสิบ เซนต์ต่อออนซ์สำหรับ Gold Future แล้วก็ได้เห็น สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบจุดหนึ่งห้า ต่อออนซ์นะครับสำหรับ gold spot วันที่ สามสิบ ตุลาคมซึ่งเป็นวันเดียวกันเลยนะฮะทีนี้ถามไอ้ปัจจัยบวกที่มันจะส่งมอบต่อไปตรงเนี้ยเราจะเหลือปัจจัยที่น่าสนใจที่มันนอนมาแน่ๆเลยก็คือวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคมแต่เราจะได้รู้ผลก็คือ สิบเก้า ธันวาคมตามเวลาประเทศไทยว่าที่สุดแล้วจะลงดอกเบี้ยต่อสลึงหนึ่งไหมและเป็นการลงดอกเบี้ยสามครั้งติดต่อกันไหมและเป็นการลงดอกเบี้ยทั้งหมดจบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภายในปีซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นลดดอกเบี้ยครั้งแรกของธนาคารกลางสหรัฐใน สี่ ปีกว่าที่ผ่านมาไหมที่น่าสำคัญก่อนจะถึงวันที่ สิบเจ็ด กับ สิบแปด เนี่ยธนาคารกลาง อี ซี บี ยูโรโซนเนี่ยนะครับเขาก็จะประชุมดอกเบี้ยอันนี้น่าสนใจครับอย่าลืมนะครับว่าธนาคารกลางยูโรโซน อี ซี บี ลงดอกเบี้ยมาสามครั้งติดต่อกันแล้วเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นครั้งส่งท้ายปลายปีที่จะเป็นการลงดอกเบี้ยครบสี่ครั้งติดต่อกันหรือไม่และถ้าหากว่าใช่นี่จะถือว่าเป็นดอกเบี้ยของยูโรโซนที่ลงมากที่สุดในรอบกว่าทศวรรษเลยนะครับและลงสี่ครั้งติดอีกต่างหากท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ดอกเบี้ย cycle ของขาลงเนี่ยนะครับของธนาคารกลางสำคัญและทรงอิทธิพลของโลกระดับต้นๆของโลกเนี่ยจะอยู่ในช่วงขาลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับเพราะฉะนั้นมันจะกดดันอะไรฮะเงินบาท มันจะกดดันเงินในสกุลที่เรียกว่าเกิดใหม่ซึ่งรักษาช่องว่างระหว่างดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่รักษาไว้แบบเดิมนี่แหละครับจะทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายเงินทุนเกิดขึ้นเหมือนอย่างคำถามที่ถามมาตอนต้นรายการเห็นไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมบาทมันแข็งนะฮะทำไมดอลลาร์มันดิ่งอย่างนี้นะฮะปัจจัยตัวต่อมาเมื่อคืนที่ดันขึ้นมาก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีข่าวดีมาจากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้อีกต่างหากนะครับก็คือว่าหวนกลับมาซื้อทองคำครั้งแรกในรอบหกเดือนเออทำไมเขาถึงกลับมาซื้อนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยครับอย่างที่สภาทองคำโลกก็บอกไงครับว่า ปัจจัยตัวที่จะเลี้ยงราคาทองคำให้ขึ้นต่อไปเนี่ยและดูแล้วยังคงมีความต้องการต่อเนื่องก็คือการซื้อของธนาคารกลางของนี่แหละแบงก์ชาติทั่วโลกนี่แหละครับไม่หยุดซื้อแน่นอนนะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยยิ่งใน สี่ ปีข้างหน้าที่โดนัลด์ทรัมป์จะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับยิ่งทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกจะตื่นตัวโดยเฉพาะยิ่งการรักษาอัตราแลกเปลี่ยนของตัวเองเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐและนั่นก็คือความผันผวนที่จะเกิดขึ้นกับราคาทองคำและโดยเฉพาะยิ่งสกุลเงินท้องถิ่นในแต่ละประเทศนะดังนั้นด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตรงนี้ถึงได้บอกว่าทองคำมีการบางคนบอกพักฐานบางคนบอกว่าปรับราคาเพื่อทำกำไรบางคนบอกว่าเป็นการปรับตกทองช้างเพื่อรอช่วงในการที่จะไล่ราคาต่อก็ถูกต้องทั้งนั้นกันแหละครับเนื่องจากว่าราคาที่ปรับขึ้นมากับปัจจัยที่ตอนนี้จะทิ้งท้ายคือการลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองนะฮะดังนั้นจากจุดนี้เป็นต้นไปท่านผู้ชมดูจากราคาก็จะเห็นว่าถ้าปิดเมื่อคืนนี้นะครับการที่ขึ้นมาใกล้ถึง สองพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐสำหรับ Gold Future นั้นนับได้ว่าเป็นบอกว่าอะไรถ้าคนเล่นทางเทคนิคจะบอกว่ามันเริ่มสวยแล้วว่ามันจะเบรกผ่าน สองพันเจ็ดร้อย ได้หรือไม่นะครับถ้าเรานับ สองพันแปดร้อย และถ้าตีกลมๆตัวนี้ สองพันหกร้อยเก้าสิบ แสดงว่าขาดอีกเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐไอ้หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับถ้าดุดันจริงๆปัจจัยมาเสริมเนี่ยนะฮะสองสามวันก็ขึ้นได้นะฮะและโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เนี่ยนักลงทุนทองคำกำลังให้น้ำหนักไปที่ตะวันออกกลางอีกรอบหนึ่งครับเพราะกรณีของอะไรครับอัสซาดถูกโค่นนะครับลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐของประเทศซีเรียหลังจากครองมาถึงห้าสิบสองปีเต็มอันเนี้ยแม้ว่าผลกระทบตรงไม่แรงแต่ผลกระทบอ้อมให้ดูว่าจะเกิดความไม่สงบในตะวันออกกลางขึ้นหรือไม่เรื่องนี้น่าติดตามนะครับดังนั้นราคาทองคำจึงจะเกิดการเลี้ยงตัวในช่วงของสัปดาห์นี้อีกประมาณเพียง ยี่สิบ วันเท่านั้นเองนะฮะแต่บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าพอเข้าคริสต์มาสอีฟเนี่ยคือ ยี่สิบสี่ ตามเวลาในอเมริกาเนี่ยนะครับการซื้อทองคำต่างๆเนี่ยจะเริ่มชะลอตัวลงด้วยบรรยากาศที่เงียบเหงาเพราะฉะนั้นถ้าจะว่ากันจริงๆนะฮะ ถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชนิดที่แบบเป็นสงครามหรือความรุนแรงในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของธันวาคมนะฮะท่านผู้ชมจะเหลือเวลาตรงนี้อีกประมาณเพียงแค่สัปดาห์ครึ่งที่จะเห็นแรงส่งของทองทองคำว่าจะขึ้นต่อได้หรือไม่และจากนั้นจะเป็นบรรยากาศซื้อขายแบบเงียบเหงาถดถอยลงไปเรื่อยๆนี่น่าสนใจนะครับแต่ก็ยังดีอย่างที่ผมบอกไงว่ามันมีตัวช่วยในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ก็คือการตัดสินใจดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามกันต่อนะครับว่าจะสามารถพุ่งทะลุผ่าน สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ภายในวันสองวันตรงนี้เป็นไปได้หรือไม่อีกแค่หนึ่งร้อยสิบเท่านั้นเองครับจะแตะนิวไฮเดิมกันนะครับงั้นถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะ เช่าหรือซื้อครับอสังหาริมทรัพย์หลังใหม่ท่านผู้ชมต่อไปในปีหน้าผมว่าซื้อปีนี้ไม่ทันแล้วเนาะนะปีหน้าเนี่ยตกลงจะเช่าหรือจะซื้อนะครับ